Hey, Mom.
Hi.
How are you?
Good. จะได้ไม่ตกเทรนด์ แต่เป็นคนที่ไม่มีดวง ไม่เคยได้ อันที่อยากได้ อันนี้ยังโอเค ยังน่ารัก พรุ่งนี้ซื้อสติกเกอร์ อันนี้ก็โอเค อันนี้น่ารักดีของเขาอันนี้ก็ แล้วแต่วันมั้ง อันนี้รอบแรก รอบแรกที่ไปสุ่ม แต่เมื่อวานนี้อยากได้ Baby Three ก็เลยไปเมกะ ไปเดินหลายร้านเลยแหละ อันนี้คือเมื่อวาน เดี๋ยวเปิด เมื่อวาน พวกนี้คือรอบแรก รอบแรกที่ไปร้านนะ พี่เจ้าของร้านเขาน่ารักมาก คือร้านเขาอยู่ชั้น 3 ติดกับลิฟต์ ไม่รู้ชื่อร้านชื่ออะไร แต่ว่าเขาน่ารัก ลูกสาวเขาแบบ เป็นคนที่ลูกสาวน่ารักอ่ะ เด็กๆเลยอ่ะ แล้วก็เขาก็จะมาอธิบาย เขาคงรู้ว่าป้าไม่รู้เรื่องอะไร คือริก้าแค่โดยส่วนตัว ชอบน้องมอลลี่ crybaby แล้วก็จริงๆ เป็นคนที่ collect art แต่เป็น art แบบ art สำหรับคนโบราณมั้ง ก็คือพวก painting อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เห็นมันมีไอ้ powerpuff ก็คือรุ่นเนี่ยอันนั้นที่อยากได้ ก็เลยอ่ะไปซื้อก็เหมือนที่ TikTok เขาบอกอะเข้าสู่วงการปุ๊บเนี่ย ออกยาก แต่ถ้าใครที่ตามริก้ามาสักพักจะรู้ว่า เนี่ยริก้าเป็นคน collect stupid things อะ collect อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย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 เห็นปะสมัยก่อนก็ collect พวก Pez นี่ ถ้าดูที่บ้านก็จะรู้ว่าแบบ บ้าซันริโอ บ้า Hello Kitty นี่ Star Wars ก็คือเป็นคนชอบ collect เนี่ยเป็นคนที่ชอบ collect ของตั้งแต่สมัยโบราณ ก็เลย Pop Mart มาปุ๊บเนี่ยก็เข้าทาง